สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ อัน ShadesOfGreen นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของเซิร์ฟสเก็ตมีการ unboxing เซิร์ฟสเก็ตยี่ห้อ Slide นะ Slide Surfskate เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์เก่าแก่เหมือนกันที่ไม่ใช่แบบว่าเป็นแบรนด์ที่เกิดใหม่อะไร มีอายุ แปดสิบ กว่าปีแล้ว เป็นแบรนด์จากสเปน ส่วนตัวผมเองอ่ะได้ลองเล่น Slide เนี่ยตอนที่งาน Surf Skate Thailand ครั้งที่หนึ่งนะครับ เมื่อประมาณปีที่แล้ว ผมได้ลองเล่นครั้งนั้นแล้วรู้สึกว่าเออมันดีอะครับ ขึ้นครั้งแรกก็แบบทรงตัวง่ายเล่นง่ายอะไรเงี้ยสำหรับมือใหม่เนี่ย Slide เนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ อันนี้ที่ผมได้มาเนี่ยผมได้มาจากการจองผ่านเว็บไซต์ตัวแทนในไทยนะ ก็คือเขาเปิดจองเดือนมิถุนายนนะแล้วก็ให้สิทธิ์ ห้าสิบ คนแรกจองที่จองได้นะ Slide Surfskate เนี่ยมันก็จะไม่ได้หาซื้อได้เยอะ เพราะว่าเหมือนมันจำกัดจำนวน รอบนี้เป็นรอบที่ สี่ หรือห้าเนี่ยครับของประเทศไทยสำหรับตัว Slide Surfskate ซึ่งผมก็โชคดีมากๆ เป็นหนึ่งใน ห้าสิบ คนที่ได้ Slide Surfskate อันนี้มา ใครที่จองทันนะครับในเว็บตัวแทนเนี่ยคุณก็จะได้ในราคาเรียกว่าราคาป้ายแล้วกันครับ ราคาป้ายเขาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย แต่ถ้าเพื่อนๆที่จองไม่ทันหรืออะไรเงี้ย ถ้าเป็น resale ตามราคาท้องตลาดจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นสามพัน ละกันนะครับ เพื่อนๆก็แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยรอไม่ได้แล้วอยากได้อยากโดนก็ไปจัดกันเอานะครับ แต่ถ้าใครใจเย็นรอกดจากเว็บหลักหรือว่าเว็บ Official เนี่ยคุณก็จะได้ในราคาป้ายนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดีกว่านะ เอา โอ้สวยอยู่ สวยจัด แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ของร้านที่เราได้มานะครับ อ่ะสำหรับตัว Swallow ตัวนี้นะครับ มันก็จะชื่อ
Wahine
ยาว สามสิบสาม นิ้ว กว้าง สิบจุดสองห้า นิ้วนะ แล้วก็เป็นไม้เมเปิลเจ็ดชั้น ตัวเขาเองเนี่ยเขาถูกดีไซน์มาให้เหมาะกับการ carving เหมาะกับการลง bowl ได้ หรือด้วยตัวของเขาที่ยาวเนี่ยสามารถ dancing ก็เหมือนการที่เล่นพวก longboard ครับ สามารถเดินก้าวบนบอร์ดได้อะไรเงี้ยครับ นิดๆหน่อยๆ เพราะเขาก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้น แต่ก็พอทำได้ ส่วนตัวนะครับ เป็นคนที่ชอบอะไรที่มีความเป็น tropical เป็นลาย tropical นั้นก็คือถูกใจมากสำหรับตัว Swallow ว่ะตัวรุ่น
Hin.
Swallow เนี่ย grip tape จะเป็นแบบคล้ายๆ Lucid อย่างเงี้ยครับ คือมันจะเป็นไม่ใช่ grip tape แบบกระดาษ ตัวนี้ผมก็ไม่เคยเล่นจริงจัง เวลาเราเล่นแล้วเนี่ยมันจะเล่น feel มันจะเป็นประมาณไหนนะครับครับ ส่วนที่สองก็คือ truck wheelbase สิบแปด นิ้ว เป็น truck สปริงของ Slide แล้วก็ล้อ หกสิบห้า มิลความแข็งอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เอ ลูกปืนก็เป็นของ Slide โดยตรง truck เป็นแบบ bushing นะครับสำหรับ truck หลัง truck หน้าเป็น truck สปริง ให้ความยืดหยุ่นพอสมควร แต่ว่ารู้สึกมีว่ามีความตึงๆอยู่ ก็ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Slide มีลาย ประมาณนี้นะครับ ตัว tail เนี่ยจะมีการยกขึ้นเล็กน้อย ลง bowl แล้วเล่นสนุกเพราะว่าเวลาเราต้องการปั๊มลงไปจาก bowl หรือพวก pump track นะครับ เราสามารถส่งแรงจากตัว tail ตรงนี้ แล้วพอเราปั๊มลงไปเนี่ย มันจะมีแรงส่งที่มากขึ้นนะครับ ก็อย่างนี้เลยครับเพื่อนๆ โดยรวมก็ถือว่าสวยมากครับ ใครสนใจเซิร์ฟสเก็ตครับแบรนด์ Slide เนี่ย ก็ไปติดตามข้อมูลได้จากแฟนเพจ Slide Surfskate Thailand นะครับเขาก็จะมีข้อมูลว่าจะมีของไปที่ร้านอะไรบ้าง สามารถสั่งซื้อได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับก็เพื่อนๆก็ลองไปติดตามดูนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนให้ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย